จักโมงบุ สามโมง ประมาณสามโมง สามโมง ตากำลังซีบๆ นอนวัน ง่วงนอนอยู่ ตากำลังซีบๆ นอน นอนดึกอยู่เมื่อคืนนี่ สี่ทุ่ม เบิ่งหนังจบ หนังจบ อันนี้ก็นอนเลย หนังคือเก่าแล้วก็ หนังผี บ่ทันได้เป็นผีนำเขา ปอบนะ ผีชุดดำ เบิ่งหนังผี เบิ่งหนังจบแล้วก็นอน หลับปานตายเลย เดี๋ยวจักหน่อยก็งีบนอน เมื่อยนอน นอนอยู่เปล จักเป็น สามชั่วโมง สามชั่วโมงซ้อน ตื่นหัวเมียขึ้นมานี่ค่อยส่วงว่า บ่ดีดเด้ กาแฟมีอยู่ ในตู้เย็น กินกาแฟ กาแฟจักโบกหนึ่ง ส่วงว่า คันบ่สู้ม้า ม้าเขาเจ้าจับหลายคือ ม้าติ สู้ม้าเท่านั้นแหล้ว ตำรวจสิจับ นี่จับมันบ่เรื่องบ่เพื่ออยู่ จับม้า ง่วงนอน ร้อนเว้ย เอ้า จักสิเฮ็ดหยังมันเอ้า ร้อนแดด มีแนวเฮ็ดเด้ นอนวันตั่ว ดีที่สุดคือนอนวัน นอนวัน ยังเฮ็ดอะไรก็นอนเถอะเนาะ ซื่นหมอกบ่ ข้าวก็แดกเรียบร้อยแล้ว ข้าวสแต็กเรียบร้อยแล้ว เตะครึ่งชั่วโมง กินอิ่มเรียบร้อยแล้ว ข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว ครึ่งชั่วโมง ต้มปลาบ่ที่มื้อวาน มื้ออื่นก็สิทื่นอีกเหลืออยู่ แดกบ่เบิดเดะต้มครึ่งหม้อแต่มื้อวานน่ะ มื้ออื่นก็ทื่นอีกเลย เอาเก่าแหล้ว ข้าวก็หุงไว้แต่มัน ควันมื้อวานเต็มหม้อเลย ใส่ตู้เย็นไว้น่ะ บ่ต้อง เปลืองฟืนเปลืองแก๊ส หุงทีเดียวแล้วเลย มื้อนี้วันหยังวันวันวันอาทิตย์ วันอาทิตย์เด้มื้อนี้ มีรายการหยังแล้ว นอนวันรายการ นอนวันนี่ล่ะ เวียกคือนายการนอนวัน